ขอสวัสดีชาวลัคนาราศีตุลทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมธุรสโหราพยากรณ์ ดิฉันจะพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลประจำเดือนพฤศจิกายน 2568 โดยใช้โหราศาสตร์ไทย ซึ่งจะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมเพียงบางส่วนเท่านั้นค่ะสำหรับท่านที่ต้องการพยากรณ์แบบส่วนตัว ซึ่งจะมีความละเอียดเฉพาะบุคคล สามารถแอดไลน์มาได้ค่ะที่ไลน์ ID 0630780354 พยากรณ์สดโทรไลน์ใช้เวลาไม่เกิน 1 ชั่วโมง ถามได้ไม่จำกัดคำถาม ค่าบูชาครูท่านละ 199 บาท รับพยากรณ์ทุกวันทั้งในและต่างประเทศตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา ลัคนาราศีตุลหรือผู้ที่เกิดวันที่ 17 ตุลาคม ถึงวันที่ 15 พฤศจิกายน การเคลื่อนที่ของดวงดาวบนท้องฟ้า สถิตเข้าสู่ลัคนาราศีภายใต้เรือนภพต่างๆ มีความหมายดังนี้ค่ะ ดาวพระอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวประจำโชคลาภของชาวลัคนาราศีตุล ดาวพระอาทิตย์เป็นดาวประจำเรือนภพลาภะ ดาวพระอาทิตย์ได้ยกมากุมลัคนาราศีตุลตั้งแต่วันที่ 18 ตุลาคม ถึงวันที่ 17 พฤศจิกายน 2568 ได้ตำแหน่งเป็นนิจ ในระหว่างนี้ขอให้ท่านดูแลสุขภาพให้ดี เนื่องจากจะมีโอกาสเจ็บไข้ได้ป่วยได้ค่ะ และขอให้ระมัดระวังการสูญเสียเงินหรือผลประโยชน์บางอย่างค่ะ จากนั้นดาวพระอาทิตย์จะย้ายเข้าสู่ราศีพิจิก ภายใต้เรือนภพกดุมภะตั้งแต่วันที่ 17 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 16 ธันวาคม 2568 ส่งผลให้ท่านจะมีโชคลาภทางด้านการเงิน ท่านจะมีกำไรจากการค้า การลงทุน ท่านจะสามารถใช้ความรู้ประสบการณ์ความสามารถที่มีอยู่ในการทำงานได้อย่างเต็มที่ และมีโอกาสได้รับเงินหรือโชคลาภจากช่องทางต่างๆ เพิ่มมากขึ้น สังคมเพื่อนฝูงให้การช่วยเหลือสนับสนุนค่ะ ดาวพระอังคารซึ่งเป็นดาวประจำการเงินและความรักของชาวลัคนาราศีตุล ดาวพระอังคารเป็นดาวประจำเรือนภพกดุมภะและปัตตนิ ดาวพระอังคารจะยกเข้าสู่ราศีพิจิก ภายใต้เรือนภพกดุมภะตั้งแต่วันที่ 26 ตุลาคม ถึงวันที่ 6 ธันวาคม 2568 ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ในเรื่องของการเงิน การเงินดีค่ะ ท่านจะมีรายได้และผลประโยชน์จากช่องทางต่างๆ เข้ามาอยู่อย่างต่อเนื่อง ท่านจะหาเงินเก่ง หาเงินคล่อง จะมีกำไรจากการค้า การลงทุน รายได้ดีค่ะ ส่วนในเรื่องของความรัก ท่านที่มีคู่ครองอยู่แล้ว คู่ของท่านจะเข้ามาคอยช่วยเหลือส่งเสริมท่านในเรื่องของการเงิน ท่านกับคู่ครองจะมีโอกาสได้รับเงินหรือผลประโยชน์จากช่องทางต่างๆ มากยิ่งขึ้น และยิ่งส่งผลดีกับท่านที่ทำงานร่วมกับคู่ครองค่ะ ส่วนคนโสดจะมีโอกาสพบเจอคนถูกใจ เป็นคนมีฐานะดี มีทรัพย์สินค่ะ ดาวพระพุธซึ่งเป็นดาวประจำเรือนภพสุภะและวินาศได้ยกมากุมลัคนาราศีตุลตั้งแต่วันที่ 31 ตุลาคม ถึงวันที่ 7 ธันวาคม 2568 ได้ตำแหน่งเป็นอุจจาภิมุข ส่งผลดีในเรื่องของการงาน ท่านที่ทำงานประจำ รับราชการหรือรัฐวิสาหกิจ ท่านจะโชคดีในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงาน จะมีโอกาสได้รับภาระหน้าที่ตำแหน่งหน้าที่การงานสูงขึ้น ผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายให้การช่วยเหลือสนับสนุน ส่วนท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือค้าขาย จะมีโอกาสต่อยอดธุรกิจของท่าน ให้มีความเติบโตก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น และในระหว่างนี้อาจมีอุปสรรคหรือปัญหาต่างๆ ให้ท่านต้องแก้ไขมากยิ่งขึ้น แต่ท่านจะสามารถรับมือได้ดีค่ะ ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวประจำเรือนภพสหชาและอริ ได้ยกเข้าสู่ราศีกรกฎภายใต้เรือนภพกัมมะตั้งแต่วันที่ 2 ตุลาคม ถึงวันที่ 23 ธันวาคม 2568 ได้ตำแหน่งเป็นมหาอุด ส่งผลให้ท่านจะมีความขยันขันแข็งเอาการเอางานมากยิ่งขึ้น ท่านจะมีชื่อเสียงที่ดีจากการทำงาน ท่านจะมีโอกาสเดินทางหรือได้ใช้ช่องทางการติดต่อสื่อสารต่างๆ เข้ามาช่วยในการทำงานมากยิ่งขึ้น สังคมเพื่อนฝูงญาติพี่น้อง จะให้การช่วยเหลือสนับสนุนค่ะ ดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวและเป็นดาวประจำเรือนภพมรณะของชาวลัคนาราศีตุล ดาวพระศุกร์ได้ยกเข้าสู่ราศีกันภายใต้เรือนภพวินาศตั้งแต่วันที่ 11 ตุลาคม ถึงวันที่ 4 พฤศจิกายน 2568 ได้ตำแหน่งเป็นนิจ ในระหว่างนี้หากท่านจำเป็นต้องตัดสินใจในเรื่องสำคัญต่างๆ ขอให้ท่านพิจารณาให้รอบคอบก่อนการตัดสินใจนะคะ และขอระมัดระวังการมีปัญหาขัดแย้งกับผู้อื่นค่ะ จากนั้นดาวพระศุกร์จะย้ายมากุมลัคนาราศีตุลตั้งแต่วันที่ 4 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 28 พฤศจิกายน 2568 ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ดาวประจำตัวมีมาตรฐานเข้มแข็งมั่นคง ส่งผลให้ท่านจะมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง ท่านจะมีอิสระทางความคิด กล้าคิดกล้าตัดสินใจ จะมีกำลังกายกำลังใจที่เข้มแข็งมากยิ่งขึ้น ท่านจะสามารถรับมือและฝ่าฟันกับอุปสรรคต่างๆ ที่เข้ามาได้เป็นอย่างดี มีเซนส์ มีสัมผัสที่ 6 หากจิตท่านนิ่ง จะมีโอกาสมองเห็นสิ่งลี้ลับต่างๆ และในระหว่างนี้ท่านจะมีโอกาสเดินทางมากยิ่งขึ้น มีโอกาสเดินทางไกล ไปยังสถานที่โบราณ วัดวาอารามต่างๆ ในบางท่านจะมีโอกาสได้รับมรดกเป็นทรัพย์สินบางอย่างค่ะ ดาวพระราหูซึ่งเป็นดาวประจำเรือนภพปุตตะ ได้ยกเข้าสู่ราศีกุมภายใต้เรือนภพปุตตะตั้งแต่วันที่ 5 พฤษภาคม 2568 สถิตถึงวันที่ 22 พฤศจิกายน 2569 ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ส่งผลให้ท่านจะมีจิตใจที่แจ่มใสร่าเริงมากยิ่งขึ้น และท่านจะมีโอกาสได้ศึกษาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเพิ่มเติมขึ้น มีโอกาสมีงานอดิเรกบางอย่างเพิ่มขึ้น และท่านจะมีความคิดสร้างสรรค์ มีไอเดียดีๆ ที่ท่านจะสามารถนำมาปรับใช้กับการทำงาน ให้มีความทันยุคทันสมัยมากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับครั้งนี้ดิฉันขอจบการพยากรณ์ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ดิฉันขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ทรัพย์สินเงินทองหลั่งไหลมาเทมา สุขภาพกายใจสมบูรณ์แข็งแรง แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ